สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสอง วันนี้มีรถ 1.6G นะครับผมมานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับ เพิ่งรับมาหมาดๆนะครับผมรอเล่ม 30 วัน คันนี้เพิ่งไปรับมาวันนี้นะครับผม เป็นรถบ้านนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านไม่เคยติดตั้งแก๊สนะฮะพาพี่น้องชม ผมขายราคาแค่ 139,000 บาท มีรอยตรงนี้นิดเดียวนะครับผม ตาไฟเจ้าของรถเขาให้มาคู่หนึ่งนะครับผมยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวถึงบ้านก่อนนะครับผมจะทำการเปลี่ยน รถสภาพดีมากนะครับผมขับโอ้สุดยอดมากเลยนะครับโอ้นิ่มมากนะฮะนิ่มมากเลยนะครับ ช่วงล่างแน่นนะฮะเกียร์นิ่มเลยนะครับ สมกับว่าเป็นรถบ้านจริงๆนะครับผม ไม่ใช่แท็กซี่นะฮะคันนี้รถบ้านนะครับถุงลมนิรภัยคู่เลยนะฮะแอร์เย็นฉ่ำเลยพวงมาลัยสวยมาก เป็นรถบ้านนะครับผม นี่นะฮะ2012 แท้เลยนะครับคันนี้ครับ ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับคันนี้ครับโอ้สุดยอดเลย ว่าจะจอดนอนแล้วนี่ง่วง สุดยอดมากนะครับผม <laughs> นี่นะครับ รถวิ่งได้240,000 กิโลเองนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับผม ขอบคุณครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับผม ตั้งราคาไว้ที่ 139,000 บาทนะครับผม ขอบคุณครับ